เราสามารถที่จะกินเวย์โปรตีนแทนมื้ออาหารเลยได้ไหมนะครับโอ้โหนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่หลายๆคนนะครับยังเข้าใจผิดกันอยู่เลยนะครับว่าเรากินเวย์โปรตีนแทนมื้ออาหารได้ซึ่งจริงๆไม่ได้นะครับเวย์โปรตีนเขาก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมันเอามาช่วยไม่ได้เอามาแทนที่โอเคไหมครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมันคือมันเอามาช่วยในสิ่งที่ว่าถ้าเกิดว่าเรากินโปรตีนจากมื้ออาหารหลักเราไม่ถึงเราเอาสิ่งนี้มาช่วยเสริมให้มันถึงหรือแม้กระทั่งทุกอย่างเลยนะครับอย่างเช่นวิตามินแร่ธาตุเสริมหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรใดๆเอามากินแทนมื้ออาหารหลักไม่ได้นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเหล่านี้กินแล้วมันไม่อิ่มแน่ๆโอเคไหมครับกินปั๊บโอ้โหร่างกายดูดซึมไปใช้พลึบเลยแล้วคุณก็จะมีปัญหาเรื่องการคุมอาหารตามมาด้วยก็คุณกินไม่อิ่มอ่ะเผลอๆคุณก็ตะบะแตกไปอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่โอเคนะครับมื้ออาหารหลักเรายังจำเป็นที่จะต้องกินให้มันดีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราขาดตกบกพร่องอ่ะเราเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามาเสริมซึ่งเราจะกินเวลาไหนก็ได้เราจะกินตอนท้องว่างหรือเราจะกินตอนที่เราสะดวกได้หมดนะครับไม่มีปัญหาเลยและถ้าเกิดว่าเวย์โปรตีนเนี่ยเอาจริงๆหลักๆก็คือเขาจะเอามาช่วยก็ต่อเมื่อแบบเฮ้ยเราต้องการแบบโปรตีนเพื่อไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อซึ่งแบบว่าบางคนเนี่ยเขาก็จะกินโปรตีนเป็น ช่วงหลังออกกำลังกายเสร็จแต่เขาไม่ได้กินเป็นมื้อหลังออกกำลังกายนะ <laughs> คือมื้อหลังออกกำลังกายเขาก็ต้องมีอยู่อะแต่เขาจะกินโปรตีนเนี่ยที่เป็นเวย์หรือเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรใดๆเช่นโปรตีนพืชหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็มากินช่วงเวลานี้แต่เขาไม่ได้กินแทนมื้อนี้โอเคนะครับคือเขากินเพื่อให้ได้โปรตีนที่ถึงและเขาก็ยังมีมื้ออาหารหลักควบคู่มาอยู่ซึ่งสิ่งนี้เราต้องแยกแยะและเราก็ต้องเข้าใจสมัยโอเคนะครับไม่ใช่สิ่งที่ควรเอามากินเป็นอาหารหลักไม่งั้นคุณจะมีปัญหาเรื่องการคุมอาหารแน่และสารอาหารดีๆคุณอาจจะได้ไม่ถึงตะบะแตกก็อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยเพื่อ การ save ตัวเราให้ดีนะครับดังนั้นผมก็เลยทำคลิปพิเศษอันนี้มาไว้ให้กับทุกๆคนนะครับจะได้เข้าใจกันสมัยนะว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเขามีหน้าที่เสริมอาหารไม่ได้มีหน้าที่มาแทนที่อาหารโอเคนะโอเคแล้วถ้าเกิดว่าเราเข้าใจแล้วเราจะได้ไปปรับอาหารจานหลักของเราสมัยกินให้มันดีครับให้มันอิ่มท้องอยู่ในเกณฑ์ได้รับสารอาหารดีๆครบทั้ง5หมู่ในสัดส่วนตามที่ร่างกายเราต้องการและที่สำคัญถ้าเรากินดีแล้วกรุณาเอาไปออกกำลังกายที่ตอบโจทย์เพื่อเสริมสร้างสิ่งดีๆโดยเฉพาะกล้ามเนื้อระบบเผาผลาญที่ดีให้กับร่างกายทำ weight training ทุกส่วนควบคู่กับการทำ cardio และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเพียงเท่านี้คุณก็สามารถเนรมิตหุ่นเป๊ะหุ่นปังได้แบบง่ายๆสบายๆลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ